เฮกันอีกแล้วนะคะ ยิ้มหน้าบานกันได้เลยนะคะ คลังนะคะ เตรียมแจกเงินคนละ ห้าพัน บาทให้กับผู้สูงอายุนะคะ สูงวัยนั่นเองนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่สอบถามให้บุ๋มกันเข้ามานะคะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะได้ของขวัญปีใหม่กับเขาบ้างไหมนะคะ หลังจากที่สบสนะคะมีการเห็นชอบนะคะ โครงการต่ออายุมาตรการบัตรคนจนแล้วก็ต่ออายุคนละครึ่งนะคะ อีกสามเดือนนะคะ และสูงวัยเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ คนละ ห้าพัน บาทนะคะ เงื่อนไขจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ ก่อนรับฟังนะคะแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ นี่เลยนะคะแม่บุ๋มก็อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ Bangkok Biz News นะคะ เขาก็ได้รัฐเปิดโครงการใหม่เที่ยวไทยวัยเก๋ากระตุ้นท่องเที่ยวไทยกลุ่มผู้สูงอายุแจกเงินเที่ยว ห้าพัน บาทต่อคน เตรียมเปิดลงทะเบียนเร็วๆนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คกันนะคะ เก้าเงื่อนไขของโครงการนี้กันหน่อยนะคะ ภาครัฐนะคะได้ประชุมหารือเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคท่องเที่ยวอีกครั้งนะคะ โดยหลังจากศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือสบสนะคะ ได้ประชุมล่าสุดเมื่อวันที่สองธันวาคม หกสาม มีมติที่ประชุมเห็นชอบจัดทำโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มเติมนะคะ ภายใต้ชื่อโครงการเที่ยวไทยวัยเก๋านะคะ โดยรัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยว ห้าพัน บาทต่อคน โดยขั้นตอนต่อไปจะนำมติเห็นชอบของสบสดังกล่าว เสนอไปยังครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติและเริ่มดำเนินการต่อไปสำหรับใครที่อยากได้รับสิทธิ์ในโครงการเที่ยวไทยวัยเก๋าต้องรู้เก้าเงื่อนไขก่อนจะเปิดให้ลงทะเบียนเร็วๆนี้นะคะ ได้แก่ หนึ่งเลยนะคะ เป้าหมายก็คือ นักท่องเที่ยวผู้สูงวัยจำนวน หนึ่งล้านคนนะคะ สอง วงเงินงบประมาณ ห้าพัน ล้านบาท โดยให้เบิกจ่ายในวงเงินงบประมาณเดิมภายใต้โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ สาม ผู้เข้าร่วมโครงการต้องเป็นผู้ที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป สี่ ต้องเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัดในวันธรรมดา วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดีผ่านบริษัทนำเที่ยวนะคะ ห้า ต้องซื้อแพ็กเกจทัวร์ที่มีราคาแพ็กเกจเริ่มขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และมีระยะเวลาท่องเที่ยวอย่างน้อย สามวันสองคืนนะคะ หก ผู้เข้าร่วมโครงการต้องแสดงตนเพื่อรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารกรุงไทย น่าจะเป็นแอปพลิเคชันเป๋าตังเหมือนกันกับคนละครึ่งนะคะ เจ็ด บริษัทนำเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการต้องจดทะเบียนก่อนวันที่หนึ่งมกราคมหกสามนะคะ แปด รัฐบาลสนับสนุนการท่องเที่ยวผ่านบริษัทนำเที่ยวในกลุ่มผู้สูงอายุ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อหนึ่งท่าน เก้า บริษัทนำเที่ยวหนึ่งบริษัทสามารถรับนักท่องเที่ยวได้บริษัทละไม่เกิน สามพัน รายนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะที่แจกเงินให้กับผู้สูงอายุนะคะ ได้ไปเที่ยวนะคะ ท่องเที่ยวข้ามจังหวัดกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุนะคะ ที่มีข่าวดีว่าจะแจกเงินนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ